ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้าง H4 นะครับ H4 นะครับ กราฟเนี่ยนะครับติดเทรนในช่วงวันจันทร์นะครับ ช่วงวันจันทร์ จันทร์อังคารเนี่ย แต่พอวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย กราฟมันกลับเทรนหมดเลยนะครับ มันย่อซะนะ ก็กลายเป็นว่าไอ้ที่บวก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 เนี่ยนะครับ ผมดูให้ดูตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ดูทีหนึ่งนะ 18 นะครับ 18 ถึง 22โอเค 18 ถึง 22 ครับ 18 ถึง 22ถูกนะ 18 ถึง 22โอเคครับ อันนี้มันเข้า 13 ปี 18 ก็นับคือ 18 นั่นแหละ นะครับโอเคนะครับ อันนี้ถือตั้งแต่ 7 ปิด 20 ก็คืออยู่ในรอบ 18 นะครับ ถ้าดูเนี่ยนะครับ สังเกตว่า มันก็บวกอยู่ดีๆนะครับ แล้วกลายเป็นลบเพราะกราฟมันกลับเทรนก็คัดปกติ ก็ยังเหลือกำไรมา 7 นะ เหลือกำไรมา 7 ดอลนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ นะ ก็ยังบวกอยู่นะบวกอยู่ ทำไมเอ๊ะให้ดูทำไมผมถึงบวกตลอดล่ะ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันผิดทางก็คือจะต้องคัดอยู่แล้วแหละ แต่คัดไปคัดมาคัดบวกมั่งคัดลบมั่ง ให้มัน โดยรวมแล้วให้มันกำไรมันก็โอเคนะครับ สัปดาห์นี้ นะ มันคือต่อยอดมาจากสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหม22 นะครับ ก็คือวันศุกร์ที่แล้ว นะครับ บางออเดอร์ก็ยังถืออยู่โอเคเรามาดูกัน EU นะครับ EU EU นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังกลายเป็นเทรนขึ้นนะครับ ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยนะครับดอลลาร์อ่อนนะครับดอลลาร์อ่อน J อ่อนนะครับ ก็คือ ที่มันเป็นทับ U เนี่ยนะครับ โอกาสจะขึ้นมีนะครับ ก็ทับ J เนี่ยนะครับ โอกาสจะขึ้นเนี่ยมี นะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคฉะนั้นนะครับ EU ตอนนี้รอ buy นะครับ เดี๋ยวคงจะได้เข้า buy นะครับอีก 25 นาทีนะครับ GU นะครับ buy ไปแล้วนะครับ ก็บวกอยู่นะ ก็ถือสุดเทรนนะครับ ก็ นู่นแหละกวายเป็นเทรนลงนู่นนะครับ ค่อยออกนะครับ AU นะครับ AU เทรนขึ้นนะครับ ชัดเจนอยู่แล้ว อย่างที่บอกครับ ทับดอนจะเป็นเทรนขึ้นนะครับ NU เทรนขึ้นนะครับ UJ นะครับ UJ UJ เทรน เทรนขึ้นนะครับ ถ้าดู H4 นะครับ EJ trend ขึ้นนะครับ GJ trend ขึ้นนะครับ AJ trend ขึ้นนะครับ NJ trend ขึ้นนะครับ AN sideway นะครับ EN trend ลงนะครับเทรนลงนะ ผมถืออยู่นะครับ 269 pip นะ pip นะครับ ไม่ใช่เป็นจุดนะ ถ้าจุดก็ 2,000 กว่านะครับ GN ผมไม่ได้เข้านะครับ spread มันเยอะเกินนะครับEA นะครับเทรนลงนะครับ GA trend ลงนะเพิ่งเข้านะครับ KJ นะ KJ trend ขึ้นนะครับ อันนี้ลืมเข้านะน่าว่านะครับ K ต่อมานะครับ UCAD trend ลงนะครับ ECAD trend ลงนะครับ GCAD trend ขึ้นนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราค่อยมารอลุ้นนับวันศุกร์นะ ค่อยมาลุ้นสัปดาห์หน้าว่ามันจะบวกหรือลบเท่าไหร่นะครับสำหรับ H4 นะ แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคนะ สัปดาห์ที่แล้วก็ยังเหลือบวกมา7นะครับ7ดอลนะ สัปดาห์นี้ก็เหลือมา ก็ถืออยู่นะ ก็ยังโอเคนะครับ บวกบวกลบก็ยังโอเค จริงๆมันบวกขึ้นใน1,600นะ แล้วมันกราฟมันกลับซะเนี่ยตอนที่มันย่อเนี่ยครับ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไอ้ที่บวกมันก็เลยเหลือน้อยนึง บางอันก็ลบครับ ก็ต้องคัดไปโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีสัปดาห์หน้านะครับโอเควันนี้ก็สวัสดีครับ